บทสาธยายธรรมชุดพิเศษ เรื่อง อันตรเปยยาลวรรค หนทางแห่งความเพียรสู่การรู้แจ้ง ตอนที่ 1 บทนำสู่อันตรเปยยาลวรรค และหน้าที่ข้อแรก การแสวงหาศาสดา ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต อันตรเปยยาล เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องแสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ทุกท่าน บัดนี้ การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่การเจาะลึกในรายละเอียดของธรรมบทวรรคสุดท้ายของนิทานสังยุต คืออันตรเปยยาลวรรค ซึ่งเป็นวรรคที่รวบรวมพระสูตรที่มีเนื้อหาสำคัญ หรือเปยยาลไว้ในช่วงกลาง หรืออันตระ โดยได้ทรงจำแนกแสดงถึงหน้าที่ของผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจแห่งปัจจยาการว่า พึงกระทำสิ่งใดเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้แจ้งนั้น เรามาทำความเข้าใจภาพรวมของวรรคนี้กันก่อน อันตรเปยยาลวรรค คือหมวดแห่งพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงถึงหน้าที่หรือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง คือ อชานตา อปัสสตา ยถาภูตัง ในอริยสัจสี่แห่งปัจจยาการ โดยได้ทรงจำแนกหน้าที่นั้นออกเป็น 12 ประการ ซึ่งแต่ละประการได้ถูกนำไปแสดงร่วมกับองค์ประกอบของปฏิจจสมุปบาททั้ง 11 องค์ โดยยกเว้นอวิชชา ก่อให้เกิดเป็นพระสูตรย่อยจำนวนมหาศาลคือ 12 คูณ 11 เท่ากับ 132 สูตร ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นไปเพื่อการบรรลุถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง หัวใจของอันตรเปยยาลวรรค คือการชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสำหรับผู้ที่ยังมืดบอดอยู่ โดยเริ่มต้นจากการแสวงหากัลยาณมิตร คือศาสดา และเมื่อได้รับแนวทางที่ถูกต้องแล้ว ก็จงลงมือบำเพ็ญความเพียรในรูปแบบต่างๆ ทั้ง 11 ประการที่เหลือ จนกว่าจะสามารถรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ด้วยตนเอง ในวาระแรกนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหมวดแรกแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงแสดงถึงหน้าที่ข้อที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือการแสวงหาศาสดา บาลีว่า สัตถาปริเยสิทัพโพ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ยังไม่รู้ไม่เห็นชรามรณะ เหตุเกิดแห่งชรามรณะ ความดับแห่งชรามรณะ และหนทางแห่งความดับแห่งชรามรณะตามความเป็นจริง พึงแสวงหาศาสดาเพื่อรู้แจ้งในธรรมนั้นตามความเป็นจริง และพระองค์ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้ กับองค์ประกอบที่เหลืออีก 11 องค์คือ ชาติ ภพ อุปาทาน ตัณหา เวทนา ผัสสะ สลายตนะ นามรูป วิญญาณ และสังขาร พระดำรัสนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญอย่างสูงสุดของกัลยาณมิตร ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า ศาสดาในที่นี้ หมายถึงพระพุทธเจ้า หรือพระสาวกของพระองค์ที่เราอาศัยท่านแล้ว สามารถบรรลุมรรคญาณได้ เปรียบเสมือนคนตาบอดที่ต้องการเดินทางไกล ย่อมไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้ด้วยตนเอง จำเป็นต้องอาศัยผู้ที่มีดวงตาดี คอยชี้ทางให้ฉันใด ผู้ที่ยังมืดบอดด้วยอวิชชา ก็ย่อมไม่สามารถค้นพบหนทางแห่งความพ้นทุกข์ได้ด้วยตนเอง จำเป็นต้องอาศัยศาสดา ผู้มีธรรมจักรเป็นผู้นำทางฉันนั้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรหมวดนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาท และไม่ทะนงตน ขอให้เราจงยอมรับในความจริงว่า เรายังเป็นผู้ที่มืดบอดอยู่ และจงมีความขวนขวายในการแสวงหาศาสดา คือครูบาอาจารย์ผู้รู้จริง เพื่อให้ได้มาซึ่งสัมมาทิฏฐิ และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ซึ่งถือเป็นแสงสว่างดวงแรกที่จะส่องนำทางเราไปสู่ความพ้นทุกข์ แต่เมื่อได้พบศาสดา และได้รับแสงสว่างแล้ว หน้าที่อีก 11 ประการที่เหลือ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติจะต้องลงมือทำด้วยตนเองนั้นคืออะไร อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้